ไม่มีใบขับขี่ประกันประเภทหนึ่งคุ้มครองอย่างไรคำว่าไม่มีใบขับขี่ในภาษาของประกันคือไม่เคยสอบได้มาก่อนหรือสอบได้แล้วโดนตัดสิทธิ์ทางกฎหมายนะคะแบบนี้ถือว่าไม่มีใบขับขี่ค่ะหรือถ้าเราลืมพกใบขับขี่ใบขับขี่หายใบขับขี่ขาดอายุแบบนี้ถือว่ามีนะคะครูพิมพ์ขอยกตัวอย่างเป็นสามกรณีค่ะกรณีแรกคือเราขับรถชนต้นไม้เองลงข้างทางเองไม่มีคู่กรณีประกันชั้นหนึ่งไม่ซ่อมรถเราค่ะรถเราซ่อมเองกรณีที่สองหากเรานะคะไปชนเสาไฟชนร้านค้าอาคารบ้านเรือนชนป้ายทางหลวงนะคะประกันชั้นหนึ่งที่เราทำจะจ่ายค่าเสียหายให้การไฟฟ้าจ่ายค่าเสียหายให้ร้านค้าที่เราไปชนแต่รถเราซ่อมเองเช่นกันค่ะกรณีที่สามนะคะไปชนกับรถคู่กรณีที่เป็นรถนะคะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เก๋งกระบะหกล้อสิบล้อหัวลากหางพ่วงแล้วเราเป็นฝ่ายผิดค่ะบริษัทประกันก็จะจ่ายค่าซ่อมหรือค่าเสียหายให้กับคู่กรณีถ้าหากมีคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะก็จะจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับคู่กรณีแต่รถเราซ่อมเองค่ะย้ำนะคะว่าจ่ายคู่กรณีแต่ไม่ซ่อมรถเราไม่ว่าจะเป็นกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองและกรณีที่สามนะคะดังนั้นถ้าเราขับรถโดยไม่มีใบขับขี่คือไม่เคยสอบได้มาก่อนหรือถูกตัดสิทธิ์ตามกฎหมายค่ะความรู้ดีๆแบบนี้แชร์แล้วได้บุญนะคะด้วยรักจากครูพิมพ์ทีมอาจารย์แดงค่ะ